โอกาสสุดท้ายของลูกค้าแล้วนะคะ สี่จุดสี่ โปรแรงสู้แดด และที่จิ๊บถืออยู่ คือน้ำหอมพรมายาคอลเลคชันแรก ซึ่งเป็นขวดเก่า ลูกค้าก็รู้กันอยู่ว่าขวดพรมายาแพ็กเกจใหม่ ซึ่งของขาดตลาดยังไม่มีจำหน่าย ในโปรเนี้ยมันพิเศษมากๆ เพราะว่าจะลดมากกว่าเดิมที่เคยมีมาเลยนะคะ ถ้าเป็นน้ำหอมคอลเลคชันแรกเนี่ยเราจะลดแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่วันนี้โปรนี้ สี่จุดสี่ นี้ขอลดสูงสุดถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะลูกค้า เพื่อเป็นการคืนกำไรแล้วก็เป็นโปรสุดท้ายของน้ำหอมขวดเก่าแล้วนะคะ ปกติเนี่ยหนึ่งขวดจะอยู่ที่ราคา สามร้อยเก้าสิบ บาท แต่จิ๊บให้ราคาพิเศษนะคะลดไปเลย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ บอกแล้วว่าลดสูงสุดที่เคยมีมา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหลือ สามร้อยสามสิบเอ็ด บาท และโปร สอง ขวด จะบอกว่าคุ้มมาก แล้วเป็นอะไรที่ทำใจยากมากนะคะ สอง ขวดปกติ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ลดไปเลย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เหลือเพียงราคา หกร้อย บาทเท่านั้นตกคนละสามร้อยจะบ้าแล้ว แต่ถ้าลูกค้าอยากได้คุ้มเพิ่มขึ้นอีก เอาไปเลย สาม ขวด สาม ขวดนะคะ ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จาก หนึ่งพันหนึ่งร้อย เหลือเพียงราคา แปดร้อยแปดสิบ บาท พร้อมส่งฟรีนะคะ โปรนี้จิ๊บจะบอกว่าโปรขวดเก่าจิ๊บนะคะ มีให้แค่ สาม โปรโมชั่นเท่านั้น และนะคะ โปร หนึ่ง ขวดเนี่ย หนึ่ง แอคนะคะ ไม่เกิน ห้า ขวด และถ้าโปรคู่นะคะ กับโปร สาม ขวดนะคะ หนึ่ง แอคไม่เกิน ห้า เซตค่ะลูกค้า เพราะเป็นโปรราคาพิเศษปิดท้ายของน้ำหอมคอลเลคชันแรกขวดเก่าแล้วค่ะ